เราไปตลาดสดถุงพร้อมมาก ลงไม่กลัว กลัวไม่ถึง
นี่เราถึงตลาดแล้วนะทุกคน ทุกคนร้านแบบนี้แหละ ที่มามามาตามหามี เช้านี้เป็นเช้าสุดท้ายเราจะได้ free day เองทั้งวันแบบ full เลยนะคะ ถ้าไม่ผิดแผนนะมาซองซูไปฮงแด แล้วก็ไปฮันนามเอาของกลับไปเก็บที่ห้องแล้วไปอีแทวอนกัน อ่า
มีอีเทวอนด้วย
ย่า
มีอีเทวอนแล้วข้างหลังมีอะไรดูดิ
<laughs> มี มีคุณลุง มีออปป้า เดี๋ยววันนี้เราจะสตาร์ทกันที่โอลิฟยังก่อนนะคะ มาเก็บของให้จบ คือที่เนี่ยมันมีพวก pop-up store มีฟรี มี Gentle Monster มีเสื้อมาดิก เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านโซซอสตอนบ่ายโมง เพื่อกินข้าวรวมแก๊ง ซึ่งคิดว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อเดียวในทริป และมื้อเดียวและมื้อสุดท้ายที่เราได้รวมแก๊งกันจริงๆนะคะ Olive Young อ่ะเขาเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะที่รวมทุกแบรนด์เลยอ่ะ เข้ามาอยู่ในนี้ ถามว่าราคาถูกกว่าทุกร้านไหม บาง item ถูกกว่า บาง item ไม่ถูกกว่า ถ้าเมื่อไหร่เขาขีดค่าแล้วบอกว่าเซลล์ซื้อเลย ใครนึกอะไรไม่ออกนะ ข้างในมีทุกอย่างตั้งแต่ skincare ล่างแต่หัวแม่โป้งเท้าจนถึงเส้นผมไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see?
When I wake up, I feel cozy, yeah.
เราไปอีมิสซึ่งเราอ่ะลืมแผน เราไม่ได้ดูแผนกัน เราคิดแค่ว่าเราอยากไปกัน เราก็แบบแห่กันไปเนี่ยทั้งแก๊งไปอีมิสออกไปนอกเมือง เสร็จปุ๊บเราไม่รู้ว่าซองซูมันเป็นยังไง แต่สรุปคือซองซูอ่ะมันเป็นเมืองที่เป็นโรงงาน แล้วมันก็ไม่มีรถไฟใต้ดินแบบถึงแบบนั่นอ่ะ ทุกอย่างมันเป็นบัส แล้วเราก็ เดิน เราเดินกันวันนี้ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสองกิโลกว่าเกือบสามกิโล เพื่อที่จะมาร้านฟรีร้านนี้ ที่เราต้องมาฟรีร้านนี้ทั้งที่จริงๆแล้ว Olive Young อ่ะมันก็มีให้เนาะแต่ว่า Olive Young มันไม่มีสีพิเศษ ถ้ามาร้านฟรีมันจะได้อันเนี้ยที่เป็นสีพิเศษ เราก็เดินจุ่มๆๆมาที่ร้านเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นร้านปิ้งย่าง เขาน่าจะเป็น traditional เพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยเป็นไส้กรอก homemade ที่เขาทำเอง เป็นเนื้อหมูสามชั้น เนื้อ belly อันเนี้ยคือเนื้อทั้งหมดทุกส่วนของเนื้อหมูหนึ่งตัว แล้วก็แกงกิมจิอันเนี้ยค่ะ เป็นแกงกิมจิแบบ traditional อ่ะ เหมือนเขาใช้คำว่า traditional กิมจิอ่ะ มันจะไม่ใช่กิมจิข้นๆเค็มๆเหมือนแบบสมัยก่อนอ่ะ
เราไปตลาดสดถุงพร้อมมาก ลงไม่กลัว กลัวไม่ถึง
นี่เราถึงตลาดแล้วนะทุกคน
ก็กินแล้วเนี่ยที่ได้มากินเมื่อวานเนี่ย
อ๋อซุนแดร้านซุนแดร้านซุนแดค่ะ เป็นร้านตลาดปลาแห้งอ่ะ ข้าวพองขนมโบราณล่ะที่ ถ้าบ้านเราเรียกขนมหูช้างใครได้ขนมหูช้างมั่ง กิมจิอยู่นี่นะเธอค่ะกลับออกมาทุกคนอย่าลืมเตือนกันเด้อทุกคนร้านแบบนี้แหละ ที่มามามาตามหามี เอาไปคลุกข้าวกินโอ้ยยิ้มมีหลายร้านเลยอ่ะเธอนี่คือสิ่งที่พวกเรามาตามหาคือกิมจิจ้า นี่สาหร่ายที่เมย์ชอบกินแบบนี้ที่เอาไปต้มกับที่เอาไปต้มกับวุ้นเส้นอ่ะ ไข่เนี้ยคือเขาไปคลุกข้าวเพราะมันเค็มมากชื่อไข่ไข่ปลามันจำไม่ได้ละเฮ้ยเธอเออไข่ปลาเมนไทโกะใช่ ไข่ปลาเมนไทโกะ มีหลายอย่างมากเลยเธอแต่เมื่อวานน่ะที่พี่ซื้อให้คือพี่ซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้คือรุ่นที่พี่มาตั้งแต่เกาหลีเมื่อสิบปีแล้วอะเราซื้ออร่อยที่จริงสิ่งที่ต้องซื้อกลับคืออะไรรู้ป่ะพับแห้งที่เป็นชิ้นๆเนี่ยแหละอันนี้แหละ เป็นไง ใช่ไหมอันเนี้ยลูกพับแห้งตอนที่หนูมาครั้งแรกอะแล้วหนูซื้อกับไกด์อะคือดีแต่ตอนนั้นน่ะแพงฉ่ำเลยนะที่เนี่ยมันคือแบบเป็นตลาดอาหารแห้งเลยเนาะ โอเคในตลาดก็จะมีของแห้งประมาณนี้นะคะใครอยากหากิมจิมาหาได้เลย พริกป่นเกาหลีทุกอย่างถั่วงามีหมดนะคะ เฮ้ยกินอันนี้ไหม มันคืออะไรมั่ง มี gluten light donut ครอกเก้ เอาครอกเก้หรือ twist bread ครอกเก้คืออันนี้ เอามาอย่างละหนึ่งเนาะ อันนี้คือไปใส่รามยอน อันนี้คือทำกิมจิ ถ้าเล็กเอาทำกิมจิใช่ป่ะ อ่ะโอเค พี่จริงเอาหนึ่ง พี่จริงเอาหนึ่งใช่ไหม พี่เอาหนึ่ง โอเค โอเค โอเค
사만
สองหมื่น สองหมื่น
사만 오천
สองหมื่น พี่จริงสองหมื่นวอน how much
오천 오천
ห้าพัน อันนี้ห้าพันยิ้มคนละสองพันห้า คุณคนดีป่ะ
ง่ายๆดิ วัน
ได้กิมจิเกาหลีไป สองหมื่นวอน สองหมื่นวอนคือห้าร้อยสี่สิบบาทไทย แล้วก็ได้พริกป่นที่ไว้ใส่รามยอนนะคะ ปกติเรากินรามยอนของเขาอะมันไม่เผ็ดใช่ป่ะ แล้วก็เอาเนี้ยใส่เพิ่มเข้าไปมันเผ็ด Open Open แบบนี้เป็นแบบนี้ เอาใครเอามั่งกี่เซต เนี่ยเซตหนึ่งมีแค่นี้แบบนี้เลย กี่เซต หนึ่ง สอง สาม อย่าเก็บพี่นะ สี่
โอ้ยยิ้มกินกับพี่เมย์อันนี้กินด้วยกัน
five อ่ะ four four sorry four four one two three four นี่พี่จิพี่หนุ่มไปดูก่อนนุ้ยนั่นอาม่าต้มซุปอยู่นั่น คือเขาขายเป็นเซตแบบนี้ เขาบอกว่าเขามีแบบเนี้ยหนึ่งเซตต่อหนึ่งคน อ่ะทีเนี้ยเราอ่ะเดี๋ยวเราอยากมากินข้าวข้าวเที่ยงไงเราก็เลยเราอยากกินอะไรยุบยิบยุบยิบไปเรื่อยๆกับยา แล้วเจ้ายิ้มกับเมย์ก็ยังไม่อยากกินแน่น แต่พี่หนุ่มกับพี่จริงอ่ะเขาใส่แน่นไงเราเลยสั่งไปแค่สี่เซต ทีเนี้ยอาม่าก็ถามว่า เอ้ยอยู่มาหกคนไม่สั่งสี่พี่บอกว่าเราไม่กินนี่ก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ส่วนน้ำบริการตัวเองนะคะอันนี้คือร้านที่อยู่ในตลาด แต่เรายังไม่เจอร้านคุณป้า Netflix นะ เขาบอกว่าในนี้มีร้านคุณป้า Netflix อยู่ร้านหนึ่งถามเขา
อยากได้น้ำน้ำนั่นอ่ะไอ้ยิ้มไปไหนอ่ะพี่ก็บอกว่าไปเอานี้มาอีกชุดหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกกลมๆเมื่อกี้เนี่ยมันใช่ถั่วแดง
อ๋อถั่วแดง
เนื้อแป้งหนึบๆเหมือนแป้งต๊อกแล้วก็ไส้เป็นถั่วแดงไม่หวานมาก
ใช่มันคล้ายๆกับซาลาเปาทอดแถวบ้านเราอะ
ใช่แล้วว่าถ้ากินกับชาร้อนอร่อยอ่ะ
ไหนยังไงอะ
เครื่องเคียงอาจุม่าคืออลังการงานสร้างมาก อันเนี้ยที่สังเกตอยู่เมื่อกี้ว่าอยากได้เป็นรากบัว อันเนี้ยเหมือนเป็นผัก ผักอะไรสักอย่างที่เขาทำแห้งๆคือสั่งไปสี่เซตไง เออ
แต่เขารู้หรือเปล่าว่าเรากินด้วยกันอะ
ไม่ไม่เขาจะจับเป็นเซตก่อนเดี๋ยวเขาลืมเดี๋ยวเขางงอาจุมายกมาทีละอย่างเพราะเราสั่งหลายเซตนะคะ นี่คือครบเซตนะคะของอาจุมาร้านนี้อร่อยไหม
เยี่ยมมาก
อร่อยไหม อร่อยไหม
เป็นร้านโบราณแบบว่าท้องถิ่นของแถวนี้
เซตละ เซตละ เก้าพัน วอน
คุณพระ
ถูกมาก
คุณพระไม่น่าเชื่อ
กอไก่สามสิบแปด ล้านตัว ให้มาซื้อร้านอาม่านี้นะคะสำหรับกิมจิปลาหมึก เพราะว่าเราชิมกันมาแล้วว่าร้านเนี้ยไม่เค็ม นี่ร้านอาม่านะคะ กิมจิปลาหมึกร้านนี้ไม่เค็มนะคะ
ก็สวัสดีมาพบกับลุงลังทัวร์ของเราวันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กัน ที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นนะคะ จะเป็นแถวแถวบ้านหม้อคลองถมวรจักรนะคะ เรากำลังจะพาทุกท่านไปที่วัดมังกรไปแก้ชงเนาะเราสองคนเนาะชงตั้งแต่ก่อนมา
แล้วก็เพิ่งออกมาจากซอยเยาวราช
ยัน ซื้อของฝากกันที่ตลาดเยาวราช
ใช่ตลาดเยาวราช
แล้วก็เราได้อาหารสดปูม้าดองเจดามาด้วยนะคะ เจ้าขึ้นชื่อของเยาวราชเลยถามว่าทริปนี้เราได้อะไรได้สุขภาพเนาะ
ได้
ใน
ได้สุขภาพได้ผิวสี
ไม่ตอนแรกที่เราคิดไว้ว่าเราจะมาซื้อ
ไม่สุขภาพดี
รองเท้า ใช่ป่ะเราจะมาซื้อรองเท้าซื้อหมวกซื้ออะไร
ได้ปลาแห้งปลาเค็มกิมจิสาหร่าย
ได้ สาหร่าย เออ
วุ้นเส้นพริกพริกแห้งก็ได้เธอ
พริกแห้งเดี๋ยวฉันไปเอากับเธอฉันไม่ซื้อนะประหยัด
แต่เราจะบอกว่ามาดิเป้มาดิพี่หนุ่มไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ากล้องอยู่พี่หนุ่มพี่หนุ่มเดินไม่ไหววันนั้นแกแกแกไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่าเมื่อวานน่ะพวกเราทุกคนพาแกเดินหนักมาก มาดิอ่ะที่ประเทศไทยมันเป็นเสื้อยืดตัวหนึ่งที่เป็นลายดอกไม้ที่ไทยขายตัวหนึ่งประมาณ สองพัน กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดแต่ที่เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน วอนคิดเป็นเงินไทยคือไม่ถึง หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทไทยอ่ะ ซื้อเสื้อสเวตเตอร์ที่เนี่ยสเวตเตอร์หนาๆของมาดินะหนึ่งตัวเท่ากับซื้อเสื้อยืดที่ไทยอ่ะมานี่บอกเลยมาดิต้องไปแล้วไปที่ลอตเต้เวิลด์ลอตเต้เวิลด์ค่ะไม่ต้องไปที่อื่นวันนี้คือเมื่อวานเราไปซองซูเพราะว่าเราอยากไปซื้อฟรีแต่ฟรีอ่ะก็แบบโอ้ย โอ้ยรูดไปแสนสอง <laughs> ประมาณนี้ค่ะเบาๆ ได้เงินมาเท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนห้าวอน
ยังเหลือครบเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้เนาะ
เหลืออยู่สิบสิบวอน เหลืออยู่สิบวอน เหลือสิบวอนไม่พอ
แล้วมีรูดการ์ดเพิ่มไหม
รูดการ์ดเพิ่มแล้วก็
คุณพระ กลับไปต้องทำงานใช้หนี้พี่เยอะเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะทริปนี้คือกินน้อย เพราะว่าใช้เวลาเดินและช็อปเดินและช็อปเดินและช็อปและขึ้น subway
เดินเดินเออ อ่ะชอบที่ไหนที่สุดชอบที่ไหนที่สุดมาช้อปปิ้ง
ชอบกังนำกับฮงแด
แกงนำที่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เพราะกังนำหนูได้หนูได้โอลิฟยังที่แทบจะครบเลย
โอ้ยยังไปสองแสนเนาะ
โอลิฟยังต้องไปกังนำนะคะเพราะไม่มีไม่มีคน
ไม่มีคนว่า
แต่ของเยอะเพราะว่าเหมือนเป็น
คนกังนำเขามีตังค์นะเขาไม่ซื้อโอลิฟ่ยางเขาไปศัลยกรรมเลย
ใช เขาไม่ทำยางเขาเขาไปชาแนล
เออฉีดยาค่ะ
แต่ตังค์ถึงชาแนล
เออไม่เห็นแสดงว่า
ถึงชาลอมอย่างเดียวตอนนี้
เนี่ย
อืม
แลกเงินมาเท่าไหร่รอบนี้
แลกเงินมา หมื่นบาทก็ประมาณสี่สี่แสนวอนเบียร์ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
สี่แสน ตังค์เหลือไหมใช้คำว่าไม่เหลือไม่ได้ซื้อ
ไม่เหลือสักบาทแถมเกินด้วยเกินมาประมาณพันกว่าบาท
มาทริปเนี้ยแลกเงินมาเท่าไหร่
เงินวอนประมาณห้าแสนค่ะ
อ่าห้าแสนวอนอ่าแล้วยังไงต่อเราห้าแสนเหลือเท่าไหร่
ห้าแสนวอนกลมๆ เอ๊ะ ไม่เหลือเลยค่ะ <laughs> ใช้หนี้พี่ไปอีกหลายปีเลยค่ะ
<laughs>
ทริปนี้สนุกมาก <laughs> เปิดหูเปิดตาหนู
แลกเงินมาเท่าไหร่อ่ะ
หนูแลกมาสองแสนวอน
อ่าสองแสนก็คือห้าพันบาทห้าพันสี่ร้อยบาทอ่ะ
ใช่
ค่ะ total แล้วทริปเนี้ยหนูใช้เงินช้อปปิ้งรวมกินรวมเที่ยวรวมเดินทางไว้เท่าไหร่ลูก
เกินหมื่นห้า
โอ้เอาเอาเอานิ้วพี่ด้วยไหมลูกพี่ให้ยืม
แบบไม่ <laughs> ไม่เกินหมื่นห้าค่ะ
โอ้ย รวมซื้อของที่เมื่อกี้ด้วยแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้แล้วหนูได้อะไรกลับมามั่งลูกไหนพ่อบอกได้ไหม
หนูได้พวกโสม
อ่า
วิตามินมาฝากที่บ้าน
อ่า อ่าแล้วเสื้อผ้าหน้าผม
ก็ ช็อปนิดหน่อยของหนู
โอ้แต่แล้วแต่แล้วเป็นเด็กดีมากๆแลกเงินมาเท่าไหร่
น้อยค่ะ สรุปจะแลกจะเยอะแต่ว่าไปไปมาก็แลกมาแค่สองแสน
อ่าสองแสนวอนแล้วเนี่ยล้มละลายเท่าไหร่เนี่ยพูดมาสิ พูดมาสิอยากจะห้าแสนวอน ไปที่ไหนแล้วประทับใจที่สุดเลย
ฮงแด
ทำไมถึงประทับใจฮงแด
มันเขามีครบดีอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเดินง่ายดี
อืม โอเคค่ะวันนี้ก็วันสุดท้ายละทัวร์พาไป วันนี้ทั้งวันเลยเรามีแค่ช่วงเช้าที่เราพาไปตลาดแล้วก็บ่ายก็คือเราไปกับทัวร์หมดเลยไปศูนย์โสมไปสวนอะไรนะดอกฮอกเอ่อฮอกเก็ตนามูศูนย์สนเข็มแดงละลายเงินวอนซื้อขนมแล้วก็ตามที่ทัวร์เขาจะไปครึ่งวันหลังอะค่ะแล้วก็วันนี้เราก็กลับมาที่นี่ flight บินเรานี้ delay ครึ่งชั่วโมงแล้วก็สำหรับตัวหม่าม้าเอง น้องๆเขาก็โดนกันไปเยอะแล้วเนาะแต่สำหรับหม่าม้าเนี่ย วันที่เรามาเราแลกเงินมาเป็นกองกลางเนี่ยมีพี่หนุ่มที่เป็น partner เราอะช่วยช่วยเงินมาด้วยแล้วก็แลกลงมารวมกันเป็นสองล้านสองแสนวอนไว้กินข้าวกองกลางเนาะส่วนตัวแลกมาอีกห้าแสนวอน จบทริปสรุปท้ายแล้วเนี่ย รูดการ์ดด้วยนู่นนี่นั่นด้วยรวมทั้งหมดเจ็ดล้านวอนเพราะว่าเราซื้อโสมกลับไปค่อนข้างเยอะทริปเนี้ยสิ่งที่เราชอบมากที่สุดเลยคือวันแรกที่มันเป็นเต็มวันอะแล้วเราได้ไปเดินเล่นเองกับแก๊งอะเราก็ split กันออกเป็นสอง option จากกังนัมเราเลยไปตลาดปลาเลยตลาดปลาชื่อว่านอสถานีนอยังจินอันเนี้ยนอยังจิน Fish Market อะเพราะเราก็ไปกินอาหารปลาแบบนี้เห็นกันเสร็จปุ๊บเราก็กลับเข้าไปกันที่ซินซาเพื่อไปกินซิมซาจอนจากซิมซาจอนเสร็จเราก็ไปอัพกูจองวันนั้นคือสนุกที่สุดแล้วว่ามันมันเหมือนเราเป็นคนเกาหลีอะไปกินไปเดินอะ ปาร์ตี้ hang out แล้วเราก็กลับมาอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานเป็นวันที่เหนื่อยเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่สุดเดินไกลเดินหลงทุกคนเดินแต่ก็ความน่ารักของพี่ๆทุกคนก็ยัง happy ที่จะแบบเอ้ยเราพาเดินผิดจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินแต่ไม่ได้ขึ้นไปขึ้นรถไฟเป็นต้องขึ้น bus ก็ต้องเดินกันแบบ สามกิโลกว่ากับคนอายุที่จะห้าสิบทั้งแก๊งอะมันเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยค่ะทริปนี้ประทับใจถ้าจะให้กลับอีกจะกลับไปไปไหน อยากกลับไปที่ตลาดปลาแล้วก็ไปที่อัปปูจองครั้งหน้าถ้ากลับมาอีกเนี่ยมาม่าจะกลับมาเพื่อไปทำศัลยกรรมหน้าค่ะ สำหรับทริปนี้ขอบคุณทุกๆคนทั้ง สิบสี่ คนนี้นะคะ ที่ร่วมเดินทางไปกับเรา แล้วก็ผจญภัยกันอยู่ ทั้งเดินทั้งร้อนทั้งหิวกินแพงกินถูกกินข้างทาง เงินไม่พอยืมเงินกันแลกเงินกันทุกคนพร้อมใจมากๆ ทริปนี้ถือเป็นทริปที่สนุกมากๆ แล้วก็ทริปหน้านะคะ เจอกันอีกครั้งคราวนี้เราจะมีนาราไปด้วยแน่นอน จะเป็น WaN ZaZa By NaRa go to Japan ค่ะ นาราจะไป Japan แบบ backpack เองเดินทางเองครั้งแรกมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนาราจะไหวหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางทั้ง สิบสี่ ท่าน สิบสาม ท่าน รวมมามาด้วยเป็น สิบสี่ อีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ